สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพามาชม บรรยากาศ ที่วัดหงส์ทองนะครับ หรือที่เรียกกันว่า วัดโบสถ์กลางทะเลนะครับ อยู่ ในพื้นที่ของ อำเภอคลองสองอำเภอ บางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็นี่ก็จะขึ้นลิฟต์ขึ้นมาชั้นที่ 12 นะครับ ก็จะเสียค่าบริการ 20 บาทนะครับ ก็ จะได้มาชมวิวข้างบนนะครับ วิวสวยๆข้างบนก็จะได้มอง ภาพมุมกว้างนะครับ ในส่วนข้างล่างนะครับ ก็ ผู้คนก็จะขึ้นมาเยอะนะครับ ก็จะมอง ลงไปข้างล่างก็จะเห็นสกายวอล์กนะครับ สำหรับสกายวอล์กก็ เสีย ค่าบำรุง ค่ารองเท้า คนละ 30 บาทนะครับ ก็ ตัวนี้ก็ขึ้นมาข้างบนก็เสียค่าบริการ 20 บาทนะครับ ถือเป็นการ ค่าบำรุงค่าไฟวัดไปนะครับนั่นก็จะเป็น ศาลาการเปรียญนะครับ แล้วก็พระอุโบสถกลางทะเลนะครับ ที่ เรียกกันอยู่ว่าวัดหงส์ทองหรือว่าวัด ทะเล วัดโบสถ์กลางทะเลนะครับ ถ้ามองมุมกว้างลงไปก็จะเห็นสกายวอล์กที่สร้างขึ้นมาใหม่ นะครับ ก็ทิวทัศน์สวยนะครับ เพื่อนๆก็